Chicago Water Tower สถาปัตยกรรมที่งดงามหอเก็บน้ำชิคาโก Chicago Water Tower เป็นสถานที่สำคัญได้รับการขึ้นทะเบียนสถานที่ทางประวัติศาสตร์แห่งชาติ อยู่ในเขต Old Chicago Water Tower ในเมืองชิคาโก สร้างขึ้นในปี พ.ศ. 2412 รูปแบบสถาปัตยกรรมฟื้นฟูกอทิก สถาปนิกคือ William Warren Boyington สร้างเพื่อปิดล้อมเครื่องจักรสูงของปั๊มน้ำที่ทรงพลัง และที่ทำให้มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันแพร่หลายคือ หอเก็บน้ำนี้รอดจากไฟไหม้ครั้งใหญ่ในชิคาโก หรือ The Great Chicago Fire ในระหว่างวันที่ 8 ตุลาคม 2414 ถึง 10 ตุลาคม 2414 ในขณะที่สิ่งก่อสร้างอาคารบ้านเรือนถูกทำลายไปประมาณ 17,000 หลัง ในพื้นที่ประมาณ 9 ตารางกิโลเมตร ผู้คนเสียชีวิตประมาณ 300 คน นับเป็นความเสียหายครั้งยิ่งใหญ่ในชิคาโก